ครับผมเราก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของช่างเต่านะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ที่ให้ความสนับสนุนนะครับผม ในช่องของนรินทร์ตามฝันครับผมคลิปนี้นรินทร์ตามฝัน ก็เอาตัวเลขแนวทางของช่างเต่ามาลงนำเสนอให้เบิ่งกันนะครับผม มักบ่มักกะจังว่ากัน จังตัดสินใจนะครับผมถ้ามักก็หาซื้อหาจับจองไว้นะครับผมถ้ามักก็ผ่านไปก่อนนะครับผม ในงวดนี้นะครับเลขก็จะออกสามเทียนะครับเดือนนี้เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมงวดนี้วันที่ 31 กรกฎาคมนะครับหวยของเฮาก็จะออกอีกแล้วนะครับผม เดือนนี้ออกสามครั้งนะครับผม ต้องรีบเบิ่งรีบหาจับจองไว้นะครับผม ท่านใดที่ชอบตัวเลขแนวทางทางช่องของนรินทร์ตามฝันนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลขบนของช่างเต่านะครับผม ให้วิ่งติดหนึ่งตัวเดียวเน้นๆนะครับผมไม่มีหลายตัวนะครับงวดนี้จับคู่ให้แล้วนะครับผม ส่วนมีสามตัวสองชุดนะครับผมมีสี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้านะครับผมจับคู่ให้สองตัวก็มีสิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบเก้าครับผม ตัวเน้นๆของช่างเต่าก็คือสิบสี่ สิบเก้าครับผม เลขสองตัวสามตัวแคปหน้าจอไว้ด้วยเด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางเลขข้างบนติดหนึ่งไม่เสียเงินนะครับผมงวดนี้ แต่ส่วนเลขข้างล่างของช่างเต่าให้วิ่งติดเก้าไว้นะครับผมวิ่งเก้า ได้ตังค์นะครับผมก็จับคู่ให้แล้ว ห้าคู่นะครับผมเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกครับผม ส่วนช่างเต่าให้วิ่ง บนล่างเม็ดเดียวตัวเดียวนะครับผม มีเก้ามีหนึ่งนะครับผม ที่ ช่างเต่าเพิ่นเน้นๆมาให้ส่ง ตัวเลขแนวทางมาจากไกลนะครับผมช่างเต่าก็บ่ได้อยู่แถวแถวบ้านเฮานะครับผม กับไป เหตุงานที่ไกลนะครับผมแค่เอาตัวเลขแนวทาง ส่งมาให้นรินทร์ตามฝันลงนำเสนอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามตัวเลขแนวทางของช่างเต่าอยู่ หลายๆงวดนะครับผม ยังมีออกมา นำเสนอให้ เอฟ ซี ทุก ทุกครั้งนะครับผมทุกงวดนะครับส่วนเลขแนวทางของช่างเต่านะครับเพิ่นก็มั่นใจนะครับในงวดนี้เพิ่นก็เน้นให้บนล่างติดหนึ่งติดเก้านะครับผม ส่วนเลขวิ่งของช่างเต่าเพิ่น ก็จับคู่ให้สามตัวสองตัวบนล่างก็จับให้แล้วนะครับผม เอฟ ซี ที่มักหรือชื่นชอบนะครับผม ก็เอาไปหาจับจองหาซื้อไว้ก่อนเลขสิอันหรือหาซื้อลอตเตอรี่บ่มีขายนะครับผมตามที่นรินทร์ตามฝันได้ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วนะครับผมช่วงนี้นรินทร์ตามฝันบ่ได้ออกไปหาตัวเลขแนวทางฝาก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับผมประกอบกับการหน้านานะครับผมออกไปหาตัวเลขแนวทางก็มีอุปสรรคหลายอย่างนะครับผมไปแล้วก็ฝนตกแล้วก็เซียนก็บ่อยู่นะครับผมก็หลวงปู่เพิ่นก็ไปติดกิจนิมนต์นะครับก็ไปก็บ่พ้อนะครับผมก็เลยบ่ได้ไปหาตัวเลขแนวทางมานำเสนอให้ เอฟ ซี กันนะครับผมก็คือยังเห็นแหละนรินทร์ตามฝันบ่ค่อยได้ลงนะครับผมก็โดนๆได้ลงเนาะก็ สองสาม มื้อครับผมก็บ่เป็นหยังนะครับผมแล้วหาตัวเลขแนวทางมาได้คือเก่าครับผมหาเอาแต่ตัวเลขดีๆตัวเลขเด็ดๆมาลงดีกว่าครับผมในงวดนี้เนาะวันที่ 31 กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมอย่างเช่นคือเลขช่างเต่านี่ครับผมเพิ่นก็มั่นใจแห้งรีบส่งมาให้แต่เช้าเลยนะครับผมนรินทร์ตามฝันก็เลยลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันในมือนี้นะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดประกอบกับการตัดสินใจหรือหาจับจองไว้นะครับผมเพราะว่าเลขแถวๆบ้านเฮาภาคอีสานนะครับผมถ้าเลขตัวใดมาดังๆก็มักจะอั้นมักจะหาซื้อบ่ได้นะครับผมก็เลยลงให้ก่อนให้เบิ่งก่อนเพื่อจะได้ไปหาซื้อไว้ก่อนแต่เนิ่นๆนะครับผมหาจับจองลอตเตอรี่ไว้นะครับผมพอมองใดก็ซื้อมองนั่นนะครับผมลอตเตอรี่ที่กระเจ้ามาขายนะครับผมแม่ค้าเพิ่นก็หาเลาะขายลอตเตอรี่เฮาไปพออยู่กลางทางหรืออยู่ไอ้ตามร้านนะครับผมร้านกับข้าวหรือตามหลายๆที่นะครับผมที่คนขายลอตเตอรี่มาขายเฮาก็หาจับจองหาซื้อไว้ว่าเลขตัวนี้เฮาจะซื้อได้หรือบ่ได้นะครับผมอย่างเช่นคือเลขของช่างเต่านะครับผมสามตัวก็มีสี่หนึ่งสี่นะครับสี่หนึ่งเก้านะครับจับคู่ให้แล้วก็มีสิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบเก้านะครับผมส่วนแนวทางข้างล่างติดเก้าก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกให้เน้นๆก็คือเก้าหนึ่งกับเก้าสี่ครับผมงวดนี้วิ่งบนล่างเก้ากับหนึ่งนะครับผมช่างเต่าเพิ่นก็มั่นใจแห้งนะครับผมให้วิ่งเก้ากับหนึ่งเลยงวดนี้นะครับผมบนล่างครับผมอย่างละตัวนะครับผมมั่นใจติดเก้าติดหนึ่งนะครับติดหนึ่งก็คือบนติดเก้าก็คือล่างนะครับผม สำหรับเลขเน้นๆของช่างเต่าบนก็คือสิบสี่ สิบเก้าครับผม ส่วนเลขล่างก็คือเก้าหนึ่ง เก้าสี่ครับผมงวดนี้อย่าพลาดเด้อพี่น้อง เราจะได้ถูกหวยแก้ตัวไปน้ำกันงวดนี้นะครับผมสำหรับคนที่ บ่ถูกงวดที่แล้วนะครับผมกับคนที่ถูก นะครับผมเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของช่างเต่างวดนี้เลยเน้นๆให้ หนึ่งเม็ดเดียวนะครับผม ตามที่นรินทร์ตามฝันได้บอกเรากันหลายรอบแล้วนะครับผม ถ้าเลขบนมาหนึ่ง ให้ซื้อไว้สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบเก้านะครับสี่ตัวสี่คู่นี้เนาะครับผม ส่วนมักเลขเก้าข้างล่าง ก็คือเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกครับผมที่เน้นๆให้ก็คือเก้าหนึ่งกับเก้าสี่นะครับผม งวดนี้อย่าลืม หาซื้อหาจับจองไว้เด้อครับเพื่อเราจะได้ถูกไปน้ำกันเนาะ เพราะว่าเลขช่างเต่า ก็หลุดแล้วงวดหนึ่งหรือสองงวดนี่ครับผมงวดนี้ขอแก้ตัวนะครับผมเพราะว่านรินทร์ตามฝันก็ ไปหา เลข หลายๆสำนักนะครับผมงวดที่แล้วก็บ่ค่อยเข้ากันนะครับผม หาสิบสำนักเข้าอยู่สำนักเดียวนะครับนรินทร์ตามฝันก็เลยบ่อยากเอามาลงนำเสนอให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องนะครับผมจะหาว่านรินทร์เอาเลข ลงมามั่วๆเลขบ่ถูกบ่เข้าก็ลงนะครับผม นรินทร์ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับผมอย่างเช่นเลข วัดป่าภูจันหอมนะครับก็เน้นๆให้กับบ่เข้านะครับผม กับเลขปูลึกลับนะครับงวดที่แล้วนรินทร์ก็มั่นใจแห้ง ก็พลาดไปอีกแล้วครับผมหรือเลขคุณพ่อบุญคุณแม่กอง คุณพ่อเตียงนะครับผม กับบ่เข้ากันนะครับผมนรินทร์ตามฝันก็ท้อแท้ว่าอยากไปหาแล้วครับผมว่าอยากไปติดตามมานำเสนอนะครับผม แต่เลขน้องหมดมัด channel ก็เข้า สามตัวตรงๆเลยก็ได้ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันงวดที่แล้วนะครับผม จะเอาแต่เลขที่เคยเข้ามาลงนะครับผม เลขบ่เคยเข้าหรือบ่ใกล้นะครับก็บ่อยากเอามาลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน เดี๋ยวจะหาว่านรินทร์ตามฝันอยากได้แต่ยอดวิวยอดอย่างนะครับผมอันนั้นนรินทร์ตามฝันบ่ต้องการนะครับผมเพราะว่ายอดวิวยอดไลค์ ของนรินทร์ตามฝันบ่ขึ้นอยู่แล้วนะครับผมแค่หาแนวทางมาเรื่อยๆนะครับผม ยังไม่ได้เงินเดือนสักบาทเลยนะครับผมยอดวิวก็ไม่ค่อยมีนะครับผมก็มีครูติดตามอยู่ร้อยกว่าคนนะครับร้อยกว่าสองร้อยนะครับผมที่ เฮ็ดให้ยอดวิวของนรินทร์ตามฝันมีนะครับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังเคียงข้างกันอยู่นะครับผมหรือจะบ่ได้เงินเดือนบ่ได้อิหยังก็บ่เป็นหยังครับผม เพราะว่าเราก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผม เริ่มต้นจากหนึ่งนะครับผมก่อนเราจะไปถึงเก้าเนาะ ก็บ่เป็นหยัง บ่ท้อแท้นะครับผมหาตัวเลขดีๆมานำเสนอดีกว่านะครับผมบ่แม่นเอามาลงมั่วๆนะครับ อันไหนที่เชื่อถือได้จังสิเอามาลงให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาหาซื้อนะครับผม ถ้าบ่ตรงก็ใกล้เคียงก็ยังถือว่าดีนะครับผม ถ้าบ่ใกล้เคียงเลยก็บ่เอามานะครับบ่ไปติดตามมานะครับ ตามที่คลิปผ่านๆมานรินทร์ตามฝันก็บ่ค่อยออกไปหา หาอาจารย์หาปู่ที่ว่าเลขบ่เข้านะครับบ่ใกล้เคียงหลายงวดก็เลยบ่ไปนะครับก็เลยลงเอาแต่ตัวเลขแนวทางเขียนให้เน้นๆคือจังซี่นะครับผม เพื่อเราจะได้ ตัดสินใจกันว่าเลขสิมาตัวนี้หรือบ่มานะครับผมถ้ามาเฮาก็หาซื้อถ้าบ่มาเฮาก็ผ่านไปเฮาไปเบิ่งคลิปใหม่นะครับผม เพราะว่ามีหลายๆช่องนะครับที่ออกตัวเลขแนวทางดีๆมานำเสนอนะครับเมื่องวดที่แล้วฟันโต้งให้เลย ตามทุกช่องนะครับผมหรือทางนรินทร์ตามฝันก็บ่เข้านะครับผม หามาสิบสำนักเขาอยู่สำนักเดียวนรินทร์ตามฝันก็เลยบ่อยากลงให้เบิ่งนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่านรินทร์ตามฝันลงเลขอิหยังลงเลขมั่วบ่เข้าบ่ถูกก็ลงไปนะครับอยากได้ยอดวิวบ่นะครับผม บ่มีอยู่แล้วยอดวิวของนรินทร์ตามฝันนะครับผมเป็นช่องน้อยๆนะครับ แค่ไต่เต้านะครับผม เดี๋ยวงวดนี้ เราก็มาเริ่มกันครับคลิปแรกนะครับผมวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเลขของช่างเต้าในมือนี้นะครับผม ถ้าถูกใจก็หาจับจองหาซื้อไว้แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพื่อจะบ่พลาดคลิปของช่างเต้านะครับผม ตัวเลขแนวทางของช่างเต้าในงวดนี้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลา เอฟ ซี หรือพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมพอกันอีกคลิปข้างหน้านะครับผมขอให้ถูกหวยกันร่ำๆรวยๆในงวดวันที่ 31 กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมสวัสดีครับ